นั่งก่อนนั่งก่อนโอ้ตายละ ตายแล้วจะเป็นลม โอ้ตาย
โอ้ยตายตาย
ambulance ต้องมาละอ่ะต่อ ไม่มี สะดุ้งตื่นเองอ่ะ
โอ้ยแก
ยังไง
พี่ต้ายังไม่นอนอีกเหรอ
ไม่ชอบที่น้องเจ้าชู้ ลมฝนเจ้าชู้อะ
พี่ต้าไปเอาเรื่องนี้มาจากไหน
สรุปลมฝนชอบแสงเทียนหรือชอบพี่อะ
ผมขอพิสูจน์อะไรบางอย่างครับ
ไม่เอา ไม่ชอบ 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 ไม่ชอบอะ
อยากดูต่อเดี๋ยวอยากดูต่อ ทำไงต่อ
พี่ต้าไปเอาเรื่องนี้มาจากไหนอะ ผมไม่ได้เจ้าชู้นะครับ
แล้วน้องอยากพิสูจน์อะไร
อืม
ผมแค่อยากรู้ว่า ผมจะเชื่อในเรื่อง soulmate ได้ไหม
สร้าง dialogue เองแล้วค่ะล่าสุด อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ่าโอเคครับโอ้